สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เป็นวันหยุดแต่ว่าไปทำธุระมาหลายอย่าง นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ มีเวลา10 นาทีนะคะ เดี๋ยวต้องไปเรียนต่ออีกห้องนึงนะคะ วันนี้จะมาพูดวิธีเตรียมตัวที่ จะเป็น Pacer กับ Moomall นะคะ คือทุกคนเข้ามาใหม่อ่ะ ทุกคนจะแบบอุ๊ย ทำอะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้าง เพราะว่าเรา มีประสบการณ์มาแล้ว ว่ามันต้องใช้อะไร แต่ว่ารุ่นหลังนี่จะสบายสบายกว่ารุ่นแรก เพราะว่า รุ่นแรกนี่ ตอนเปิดแอป Moomall ครั้งแรกเนี่ยคือเปิดตูมคือสมาชิกสมัครวันเดียวกัน เยอะมากเลยอะแล้วมันทำให้แบบ การส่งลิงก์ข้อมูลอะไรพวกเนี้ย แบบผู้แนะนำอะ มันต้องรอเขารุ่นก่อน รุ่นแรก Pioneer สมัครก่อน แล้วก็ส่งลิงก์มาให้เรา มันต้องตาม step ตามขั้นตอนของผู้แนะนำแต่ละคนใครมาก่อนมาหลังอาจจะ แต่ว่า รุ่นหลังนี่จะง่าย เพราะว่า รุ่นพี่ทำไว้หมดแล้ว คือง่ายแล้วก็การจ่ายเงินก็ง่ายอะค่ะ ขั้นแรกเลยสมมุติเราตัดสินใจ เข้าร่วมเป็นนักธุรกิจ Moomall เรา มีคนแนะนำมา แล้วนะคะ ได้รับรหัสเรียบร้อยแล้ว เราก็ กดลิงก์ เพื่อสมัครเป็น Pacer ใช่ไหมคะ มันก็จะวิ่งไปที่หน้าแอป Moomall แล้วเราก็ใส่มือถือของเราที่เราใช้ในเครื่องนะคะ ใส่รหัสปุ๊บ เขาก็จะมีรหัส OTP เป็นหน้ารูปวัวค่ะ ในหน้าเพจนี้น่าจะมีตัวอย่างให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาแปะไว้ให้ก็แล้วกันนะคะเผื่อใครอยากสมัคร แล้วก็ พอ คีย์เบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว มันก็จะมีรหัส OTP ส่งมาแล้วเราก็กรอกบรรทัดที่สอง แล้วมันก็จะเข้าไปในหน้าแอป Moomall ใช่ไหมคะแต่ว่าเรายังไม่ได้ เราอดสมมติเรายังไม่ได้โหลดแอปใช่ไหมเรากลับไปโหลดโหลดแล้วก็มันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะคะ มันจะเข้ามาโดยอัตโนมัติ ใครเป็น Android ก็ไปโหลด Android ใครเป็น iOS ก็ไปโหลดระบบ iOS นะคะ แล้วก็โหลดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีหน้าแรกเขียนว่า เป็น Pacer ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะคุณกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปเลือกซื้อสินค้าที่มีแต้ม 120 MP อะค่ะ มันจะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนคือทาง partner ของ Moomall เนี่ยเขาเป็น Pacer ด้วย แล้วเขาก็ให้แต้มทาง Moomall มากเลยค่ะ ขั้นต่ำที่เห็นอะ1,000 บาท รู้สึกว่าจะเป็นสบู่นางแสง แล้วก็มีอีกหลายตัวเลยที่ว่า คือ120เนี่ย ขั้นต่ำพันนิดๆ1,000พันต้นต้น1,200 1,300หมอน1,300หมอนเพื่อสุขภาพ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีก ถ้าเอาสินค้าสองชิ้น มันก็แต้มประมาณ50 50เราแบ่งเป็นสองชิ้นก็ได้ ก็ประมาณพันนิดๆอะค่ะ คือตอนนี้สินค้าเนี่ยลดราคาเยอะมากเลยอะค่ะ คนที่อยู่กรุ๊ปหลังเนี่ย คือได้เปรียบมาก เพราะว่าหนึ่งpartner เขาเป็น Pacer ด้วยเขามีใจช่วยเหลือPacer ทุกคนเรามาอยู่ครอบครัวเดียวกันแล้วค่ะ ก็คือเขาช่วยให้ได้แต้มเยอะๆ เขาเป็นเจ้าของกิจการด้วย แล้วเขาก็เป็น Pacer ด้วย เขาก็ให้โอกาสนี้กับครอบครัว Moomall คือใช้เงินแค่พันนิดๆพันกว่าบาท ก็ได้แต้ม120คุณซื้อสินค้าเอาไปใช้ที่บ้าน ก็เป็นนักธุรกิจได้เลยอะค่ะ คือไม่ต้องใช้เงินเยอะกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ซื้อครั้งแรกนี่สามอย่างได้แต้ม รู้สึกจะ1,600กว่า ได้แต้ม127แต้ม ได้เป็น Pacer ค่ะ แล้วก็ พอคุณเป็น Pacer ปุ๊บ เวลาซื้อของคุณต้องยืนยัน MP ด้วยนะคะ แล้วก็ไปจ่าย เอาไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์เดี๋ยวนี้อ่ะการจ่ายตังค์มันจะเป็น ระบบ 2C 2P มันเป็นแบบเปลี่ยนบริษัทใหม่แล้วอ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเป็นอีกบริษัทนึง แล้วก็บริษัทเนี้ย จ่ายแบบ 2C 2P อ่ะ มันง่ายมากเลย คือมันเป็นการสแกนบาร์โค้ดเนี่ย คือการจ่ายอ่ะมันง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย หลายช่องทางมากเลยอะค่ะ คือคุณซื้อสินค้าปุ๊บใช่ปะ สแกนปุ๊บคุณเอาตัวสแกนอะไปจ่าย สแกนจ่ายคือแคปหน้าจอไว้อะแล้วคุณไปจ่ายตรงช่องสแกนของแอปของเราอะแอปธนาคารอะปุ๊บเดียว ผ่านเรียบร้อย คือไวมาก แต่ตอนนั้นใช้ iBanking มันยุ่งยากมากเลย มันไม่ได้แบบนี้นะ มันต้องเข้าไป ที่เว็บ แล้วก็ไปทำการอะไรเงี้ยไปกดอะไรหลาย ๆ ขั้นตอนอ่ะมันยุ่ง แต่ตอนนี้ง่ายมากเลย คือเดี๋ยวนี้ทุกคนมีแอปธนาคารอยู่แล้วอะ หรือว่าคุณจะเอา ที่เขาแอปสแกนค่าใช้จ่ายตัวนั้นอะคุณไปจ่ายแบงก์วันรุ่งขึ้นก็ได้เขามีกำหนดเวลาให้อ่ะค่ะ คือสะดวกสบายมากเลย นะคะ ยิ่งกว่าครั้งแรกที่พวกเราเปิดตัวมาแล้วมันเรื่องระบบ การจ่ายเนี่ย อันนี้เขาแก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วโอ้โห ดีมากๆเลย จ่ายได้ทุกช่องทางเลยอะค่ะ สะดวกสบายมากเลย แล้วก็พอเรายืนยัน MP เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปกรอกข้อมูล ก่อนซื้อเราต้องกรอกข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ข้อมูลที่สำคัญสำคัญอ่ะ มันมี3 step อ่ะ ยืนยันตัวตนอ่ะ คุณก็ค่อยๆไปเก็บ รายละเอียดต่างๆ การยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณค่อยๆไปเก็บ เราซื้อสินค้าไปแล้วตอนนี้เรารอสินค้าอย่างเดียว แล้วเราก็เป็นนักธุรกิจแล้ว เราแนะนำ คนต่อได้เลยนะคะ มันก็จะได้ข้อหนึ่งรายได้ข้อหนึ่งก็คือ building bonus อะค่ะ ข้อหนึ่งก็คือเราแนะนำคนแรกใช่ไหมเราได้ 40%จากแต้มที่เขาซื้อ 120 MP เราได้40%ของยอด 120 MP พอเราแนะนำคนที่สองไปอีก พอคนที่สองเขาก็จะได้ 50 M 50%จากยอด 120 MP สมมติเขาซื้อ 120 MP นะ คนที่สองก็จะได้ 50% นะคะ พอคนที่สามแนะนำคนที่สามเนี่ย เขาก็จะได้ 60%แล้วตั้งแต่คนที่สามเป็นต้นไปเนี่ย เราอะได้ 60%ของยอด MP ที่เขาซื้ออะ เป็นต้นไปเลยตั้งแต่คนที่สามเป็นต้นไปเราได้ 60%จากยอดแต้มนะคะ แล้วก็ ถ้าเรามี JP เขาเป็น JP เหมือนเราเนี่ย ใต้เราอ่ะ5คน เราก็จะขึ้นเป็น SP เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ อ๋อ ขึ้น SP ขึ้น SP พอขึ้น SP ใช่ไหมคะ ใต้เราอ่ะ เขาไปทำเหมือนเรา ไปทำเหมือนเรา ไปทำเหมือนเราแล้วขึ้น SP อ่ะถ้ามี SP ใต้เราอ่ะ สามสายงาน ตัวเราอ่ะก็จะได้ขึ้นเป็น EP ก็ จะเป็น ระดับตำแหน่งตามนี้ก็คือ JP พอมี5คนขึ้น SP แล้วเรามี SP 3สายงานเราก็ อัปเกรดตำแหน่งเราเป็น EP นะคะเพื่อรับรายได้ มันจะมีรายได้อีกอะค่ะ ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มจากนั้นอีกเป็นชั้นๆไปต้องเรียนรู้ใน แผนรายได้อะค่ะ นะคะ แล้วเราก็สามารถแชร์สินค้า ไปตามที่เราแชร์ตามกลุ่มแชร์หน้าเฟซแชร์ตามเพจ ตามไลน์ตาม อินสตาแกรม เราเอาสิ่งลิงก์อะ ลิงก์รหัสของเราตอนนี้เราได้รหัสแล้วนะคะ เราเป็น Pacer แล้วเรามีรหัสของตัวเองไม่ใช่เอารหัสของ ผู้แนะนำคนก่อนที่ให้เรามาเอาไปแชร์ไม่ได้นะคะ เพราะเราเป็นนักธุรกิจแล้วเรามีมันจะมีตรงหน้า แอปอ่ะมันจะมีขึ้นข้อมูลเราลองเข้าไปดู ข้อมูลของฉันอ่ะมันเป็นข้อมูลเราใช่ไหมในหน้า Pacer อ่ะหน้า Pacer จะมี รหัสแนะนำของเราเราคัดลอกหรือว่าแชร์อันนั้นนะออกมาเพื่อให้ แชร์สินค้าออกมาแล้วมันจะติดลิงก์อันนี้ไปแล้วก็เราก็แคปรูปแคปอะไรอย่างเงี้ยไปโพสต์ขายได้เลย โดยเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะเพราะว่าเวลาเขาซื้อสินค้าเขามาซื้อในแอปเขาผ่านลิงก์เราใช่ไหมคะเขาก็ ถ้าเขาอยากทำธุรกิจเขาเป็น Pacer มันก็ผ่านลิงก์เราอัตโนมัติเลยอะค่ะ แล้วก็ การที่เราแชร์เนี้ยเราแชร์สินค้าไปเราดึงสินค้าในMoomall มีเยอะมากเลยตอนนี้เข้ามาเยอะ มีทั้งสินค้า เดือนหน้าน่าจะมีบริการเข้ามาแล้วค่ะ แล้วเขาทางคุณบุญชัยเนี่ยผู้ก่อตั้งเนี่ย ก็ให้ Pacer ทุกคนมีสิทธิ์ แนะนำ ร้านค้า ดีลร้านค้าคือถ้าคุณพูดไม่เป็นหรือว่าคุณ บอกต่อเขาไม่ได้อะไรเงี้ยพูดคุยไม่ถูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ลึกๆอะไรเงี้ยเราพูดไม่ถูกเราก็ให้โค้ชจาติดต่อทางโค้ชจาแล้วก็ ทีม คือช่วยมาคุยให้ก็ได้ค่ะถ้าเรามีญาติหรือว่ามีเพื่อนที่เป็นร้านค้าที่ อยากเข้าร่วมMoomall หรือว่ามีสินค้า มาเข้าร่วมได้เลยแต่ตอนนี้เขาต้องการ ร้านอาหารร้านชานมร้านตัดผม ร้านขายยา ร้าน car care ร้าน auto service นะคะ ตอนนี้ต้องการด่วนเลย 10กว่าข้อที่เขาต้องการด่วนเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ มันจะมี สมมุติว่าเราดิวลูกค้าไอ้ดิวร้านค้าเนี่ยนะคะ เราพยายาม ให้เจ้าของร้านนะเป็น Pacer ด้วยอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งเขาเป็น Pacer เราบอกกับเขาเลยว่า ถ้าลูกค้าเขามาซื้อ มันต้องผ่านแอปใช่ไหมคะ คือแนะนำแอปให้ลูกค้า เวลาลูกค้ามาซื้ออาหารที่ร้านเขาก็ต้องจ่ายผ่านแอปใช่ไหมคะ ก็ แนะนำให้เขาเนี่ย แนะนำบอกต่อให้เขาว่าถ้าโหลดแอปอันนี้สามารถไปซื้อของในแอปMoomallได้เลย มีหลายอย่าง แล้วก็ไปทานร้านอาหาร ไป car care ไปอะไรก็จะได้แต้มเหมือนที่พวกเราได้ ถ้าเราแนะนำมาเยอะๆอะทุกคนก็จะกระจาย เราอยู่จังหวัดไหนเราก็แนะนำจังหวัดนั้นนะคะ ร้านค้า ที่เรารู้จักนะคะหรือว่าเพื่อนๆแนะนำมา อันนั้นจะดีมากเลย เพราะว่าเขาได้เป็น Pacer แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าของเช่นร้านอาหารอย่างเงี้ย เราชวนเขาเข้าMoomallเข้าร่วมเนี่ย ก็คือ ร้านค้าก็จะได้ลูกค้าเป็นสินทรัพย์ติดตัวตลอดชีวิตเลยอะค่ะ คือเขาโหลดอันนั้นไปแล้ว โหลดแอปMoomallไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ เราก็จะได้ลูกค้า ตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ อย่างถ้าสมมุติเป็นสินค้าเราก็แนะนำได้ แนะนำถ้าเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย ก็แนะนำเข้ามาได้อะค่ะ นะคะ แล้วช่วงระหว่างที่เราเป็นนี้เราก็แนะนำบอกต่อเพื่อน บอกต่อว่าที่เราทำอันเนี้ย มันคือเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอะไม่เสียการลงทุนอยู่บ้านก็ทำได้ เราไม่ต้องลงทุนสินค้ามาขายเองเลย เราเอาบนแอปMoomallเนี่ย เราแชร์ลิงก์ออกไปเนี่ย ลูกค้าเขาสนใจเขาอยากซื้อเขากดซื้อได้เลย ผ่านลิงก์ตัวนั้น นะคะ แล้วก็ อยากจะให้ เพื่อนๆแนะนำและบอกต่อคนใกล้ชิดอะค่ะ เพราะว่าการซื้อสินค้าที่เนี่ยก็คือเป็นการใช้ซื้อสินค้าชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่อะ คือในแอปMoomallเนี่ยมีทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งสินค้าแล้วก็เดี๋ยวบริการก็จะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ ก็คือเราจะไปกินพิซซ่า ไปร้านอาหารนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย นะคะ แล้วก็ ร้านขายยา ร้านทำผม มีทุกอย่างเลยอะค่ะ คือคนที่ทำ Moomall ก็จะได้เปรียบตรงนี้ก็คือ คุณไปซื้อสัญลักษณ์ที่มี Moomall เขาต้องมีติดป้ายอยู่ตามร้านอยู่แล้วอะค่ะว่า อันนี้สมาชิก Moomall เข้ามาใช้บริการแล้วก็จะได้แต้มกลับไปด้วย เพราะว่ายังไงก็ต้องติดป้ายอยู่แล้ว ถ้าไม่ติดป้ายเราจะรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวทางผู้ก่อตั้งเขาก็ต้องให้ประชาสัมพันธ์แบบนี้ว่าเห็นป้าย Moomall ปุ๊บร้านนี้เข้าร่วมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์รูปวัวแดงๆอ่ะ มันเห็นชัดอยู่แล้ว แล้วก็มันสามารถแบบเห็นได้โดดเด่นทุกร้านก็จะต้องติด auto sale เอ้ย auto service car care อย่างเงี้ย ก็ต้องติดอยู่แล้วหน้าร้านหน้าร้านเขาเลย ร้านขายยาก็ต้องติดใช่ไหม เพราะจะได้รู้ว่าเขาเข้าร่วม Moomall เราก็ใครที่เป็นสมาชิก Moomall ก็ไปไหนตอนไหนไปจังหวัดอะไรก็เจอหมดเลย แล้วพวกเราจะได้เปรียบนะ ครอบครัว Moomall ได้เปรียบกับคนที่ไปซื้อตามแอปต่างๆ เช่น แอป Lazada แอป Shopee อะไรพวกนี้จะเป็นสินค้าอย่างเดียวใช่ไหม แต่เราทำ Moomall น่ะ มันจะเป็นทั้งสินค้าแล้วร้านอาหารบริการ และเดี๋ยวจะมีตามมาเยอะแยะเลยอะค่ะ คือเราใช้ได้หมดเลย ทุกอย่างเลย แล้วเราได้เงินกลับมาด้วย เราบอกต่อเพื่อน เพื่อนไปใช้ เราใช้ เราก็ยิ่งใช้ก็ยิ่งได้อะมีได้กับได้อะคุณไม่ต้องการเหรอ คุณซื้อ Lazada คุณได้ตังค์คืนไหมอะไม่นะ จริงๆนะอันนี้ขนาดทำ ShopBack ประกอบด้วยยังได้ 0.5 ไม่ถึงบาทเลยก็มีเนี่ยทำอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ทำเพราะที่ผ่านมานี่ก็ทำหลายอย่างเหลือเกิน คลิกโฆษณา คิดนู่นคลิกคลิกจนแบบ คือเราผ่านมาประสบการณ์เนี่ยคือมันทำให้เรา มันมีคุณค่าที่เราไม่ถือว่าเราก้าวพลาดหรือผิดพลาดไป เมื่อวานคุณครูซ่าสอนเนี่ยดีมากเลย สิ่งที่เราทำผิดพลาดมันเป็นการแบบ ที่เราล้มไปแล้วอะเราลุกขึ้นได้ เราถือว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนของเราอะทำให้เรายิ่งแกร่งยิ่งทำสำเร็จขึ้นอะคือเราขอบคุณด้วยซ้ำที่เป็นแบบนั้น แต่เราก็โชคดีได้มาเจอแอป Moomall ที่คุณบุญชัยอ่ะเป็นผู้ก่อตั้งอ่ะนำเข้ามา และเดี๋ยวคอยดูเดือนหน้าน่ะ มีบริการขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ก็ตอนนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเรียนห้องพิเศษนะคะ แค่นี้นะคะทุกคนถ้ามีอะไรก็เม้นมาได้เลยนะ สนใจก็เม้นมาได้เลย มันไม่ได้ยากเลยแค่เราซื้อของใช้ คุณลงไป list รายการที่คุณซื้อของดิในเดือนหนึ่งอ่ะคุณใช้เท่าไหร่เผลอๆเกิน5,000ด้วยซ้ำนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะแต่รีบไปเรียนเดี๋ยว2 ทุ่มแล้วมีเรียนค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าใครมาดูย้อนหลังได้เลยนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย